ก็จะมีเรื่องราวของไดโนเสาร์ 5 สายพันธุ์ที่มีการขุดค้นพบที่จังหวัดขอนแก่น แล้วก็มาหลุมที่ 9 แล้วอันนี้
หลุมที่ 9 นี้ล่าสุดที่มีขุดเป็นบรรพบุรุษของไทแรนโนซอรัสหรือทีเล็กแต่พอมาเจอทีเล็กในเมืองไทยเรามัน130 ล้านปี
เฮ้ยมันเก่ากว่านี่ เจอไข่แดงเค็มอ่ะที่เขายีจนมันนัวกินกับข้าวเหนียวนุ่มๆร้อนๆเข้ามาโอ้โห อันนี้ไม่เหมือนไดโนเสาร์นะเหมือนคนบ้าเลยสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวไม่ซ้ำทางกับผมโจวี่ฮะสัปดาห์นี้เราพามาเที่ยวจังหวัดใหญ่ของแดนอีสานที่นี่คือจังหวัดขอนแก่นนั่นเองครับ ที่จังหวัดขอนแก่นมีเรื่องราวของซากดึกดำบรรพ์และฟอสซิลไดโนเสาร์ที่ถูกค้นพบที่แรกในประเทศไทยในปี 2519 ทั้งหมด 5 สายพันธุ์จำนวน 9 หลุมด้วยกันวันนี้ผมเลยพาทุกคนนะครับตะลุยแดนไดโนเสาร์ด้วยกันทั้งหมด 2 ที่ที่แรกเราจะมาที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงหลังจากนั้นผมจะพาไปเที่ยววิถีชุมชนบ้านบ่อนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยเขาจะมีบ่อเกลือไดโนเสาร์เกิดขึ้นแต่ว่าเริ่มต้นที่แรกเรามาที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงนะครับที่นี่เนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นศูนย์วิจัยศึกษาเรียนรู้แล้วก็จะมี 5 โซนซึ่งเป็นนิทรรศการเรื่องราวของซากฟอสซิลที่เก่าแก่กว่าล้านปีข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับไป พอเราเข้ามาข้างในนะครับตรงนี้เนี่ยคือรอยเท้าของไดโนเสาร์การท่องเที่ยวของที่นี่เราจะเดินตามรอยเท้าไปเรื่อยๆซึ่งจะเข้าไปสู่ห้องแรกที่จะไปซึ่งเขาก็จะมีบอกว่าในแต่ละโซนเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 โซนด้วยกันแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยการเข้าไปดูในห้องนิทรรศการก่อนก็จะมีเรื่องราวของไดโนเสาร์ 5 สายพันธุ์ที่มีการขุดค้นพบที่จังหวัดขอนแก่นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันไป แล้วเราก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นนิทรรศการทั้งหมด 5 จุด ผมอยู่กับพี่ฝนนักธรณีวิทยาสวัสดีครับพี่ฝน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ฝนเนี่ยเป็นนักธรณีวิทยาแล้วก็จะเป็นผู้ที่พาเราเที่ยวชม ซึ่งเราสามารถ request ได้ พี่ฝนจะคอยมาให้ความรู้ในแต่ละห้อง อย่างห้องแรกห้องนี้คือห้องอะไรครับ
ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะก็เป็นนิทรรศการในส่วนแรกค่ะจัดแสดงเกี่ยวกับระบบสุริยะและการกำเนิดจักรวาลค่ะก็เท่าที่ใช่ค่ะแหว
อ๋อบิ๊กแบง บึ้ม
โลกของเราก็กำเนิดมากว่า 4,600 ล้านปีแล้วนะคะก็มีเปลือกโลกมีชั้นเนื้อโลกแล้วก็ชั้นแก่นโลกค่ะจากลักษณะของโลกนะคะที่มีความแตกต่างกันมันจึงทำให้เปลือกโลกของเราค่ะมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาจากการถ่ายเทความร้อนที่มาจากชั้นแกนโลกค่ะก็จะก่อให้เกิดพวก
ครับ อืม
เทือกเขาหรือร่องลึกมหาสมุทรการเคลื่อนตัวพวกนี้นะคะก็ยังส่งผลให้เกิดแผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟระเบิดด้วยค่ะ
แผนที่โลกอ่ะคือถ้าย้อนกลับไปแบบหลายพันล้านปีก่อน
ใช่
มันก็จะไม่ใช่แบบนี้
ถูกต้องค่ะ
มันถูกเปลี่ยนแปลงจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกที่เรามาดูในนิทรรศการ
ใช่แล้วค่ะ
ดูฉลาดขึ้นเลย <laughs> โอ้
ซึ่ง
ผมชอบตัวนี้มาก
หินบนโลกของเราก็จะแบ่งหลักๆออกเป็น3ชนิดด้วยกันค่ะได้แก่
ครับ
หินอัคนีหินตะกอนค่ะหินแปรค่ะ
อืม แล้ววัฏจักรของการสลายของหินแล้วก็ก่อกำเนิดพวกนี้ครับ มันมีจุดเชื่อมโยงกับเรื่องราวของไดโนเสาร์ยังไงทำไมเราถึงต้องมาเล่าห้องนี้ก่อนครับ
โอเคค่ะหลักๆเลยนะคะก็เกี่ยวกับการตกตะกอนค่ะก็จะเป็นตัวที่เก็บรักษาชิ้นส่วนของกระดูกไดโนเสาร์ไว้ได้ค่ะส่วนการระเบิดของภูเขาไฟนะคะก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ค่ะ เริ่มแรกนะคะโลกของเราก็ยังมีสภาพบรรยากาศที่ค่อนข้างเป็นพิษอยู่ค่ะเพราะว่ามีการระเบิดของภูเขาไฟอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีอุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงค่ะ
อืม
แต่ภายหลังเมื่ออุณหภูมิลดลงเริ่มมีสิ่งมีชีวิตที่สามารถอยู่ได้แต่ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีโครงสร้างง่ายๆค่ะเป็น
อืม
สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเช่นพวกสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินค่ะสิ่งมีชีวิตต่อๆมาก็เริ่มมีวิวัฒนาการเพิ่มมากขึ้นเพราะว่า
อืม
สภาพอากาศที่มีความเหมาะสมเริ่มมีอาหารที่เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะเขา
สิ่งมีชีวิตก็เลยเกิดขึ้นมาได้อยู่ได้
ใช่ค่ะแล้วก็มีวิวัฒนาการไปเรื่อยๆค่ะตัวนี้ก็
เหมือนแมงดาเลยครับเนี่ย
ใช่ค่ะคือบางทีเราเรียกว่าเป็นบรรพบุรุษของแมงดาทะเลก็ได้ค่ะตัวนี้เขาเรียกว่าไตโลไบต์ค่ะ
อ๋อ
อันนี้นะคะก็จะเป็นปะการังค่ะเป็นฟอสซิลของปะการัง
เฮ้ย
ตัวนี้มาจากจังหวัดเลยค่ะ
ผมเล่าให้ฟังเลยนะถ้าเกิดแบบไม่ได้มีความรู้เป็นนักธรณีวิทยาถ้าไม่ใช่อะเดินผ่านมาเลยก็คือก้อนหินก้อนหนึ่ง
ในยุคเริ่มแรกนะคะไดโนเสาร์ของเราก็จะมี ขนาดตัวที่ยังเล็กมาก
อืม
ยังไม่มีขนาดตัวที่ใหญ่เท่ากับที่เราเคยดูในหนังใช่ค่ะ
ในหนัง จะเป็นตัวเล็กๆตัวน้อยก่อน
ใช่ค่ะแล้วก็มีลักษณะหน้าตาที่ค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกัน
เหมือน กระป๋อม
ใช่ค่ะเหมือน
อ๋อ มียุคทองด้วยทำไมเราถึงเรียกว่ายุคทอง
ใช่ค่ะเป็นยุคทองของไดโนเสาร์ก็คือเขามีวิวัฒนาการค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับสูงค่ะ
อืม
คือมีหน้าตาที่หลากหลายมีขนาดตัวที่ใหญ่เพราะว่ามีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมมีอาหารเพียงพอให้เขา ดำรงชีวิตอยู่
เหมือนประมาณว่ามีหลายพันธุ์เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ มีหลายพันธุ์เกิดขึ้น
อย่างเช่นตัวโชว์อยู่ในขณะนี้
ใช่ค่ะ
ก็จะมีเจ้าไทรเซราทอปส์
ใช่ค่ะ แล้วก็เจ้าทีเล็ก
และนี่เจ้าทีเล็กที่ตัวไม่เล็กเลย
ถูกต้องค่ะ ใช่ ก็คือ
เราครับผม
ยุคทองของเราก็จะอยู่ในช่วงยุคจูราสสิกค่ะ ที่เขาไปตั้งชื่อหนังเมื่อเขาเข้าสู่ยุคทองเขาก็จะเข้าสู่จุดจบของยุคของเขาค่ะ
อืม อุกกาบาตตก
ใช่ค่ะ โดยที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามีอุกกาบาตพุ่งชนโลกนะคะ
อืม
ทำให้เกิดการระเบิดของภูเขาไฟด้วย
อืม
เกิดการปลดปล่อยแก๊สพิษ ซึ่งบรรยากาศมันไม่เหมาะสมกับการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตค่ะ
อืม
ทำให้ไดโนเสาร์ได้เกิดการสูญพันธุ์ไปค่ะ
เราเดินมาถึงอีกโซนหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นโซนที่จัดแสดงกระดูกไดโนเสาร์ของจริงนะคะ ที่มีการขุดค้นพบใน้เทือกเขาภูเวียงของเราค่ะ
โอ ครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญในการขุดค้นพบไดโนเสาร์ครั้งนี้นะคะ พี่ป้อมค่ะปรีชาสายหนองขามค่ะ
ได้เลยพี่ป้อม ได้เดี๋ยวพาผมไปรู้จักพี่ป้อมหน่อย
ค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่ป้อม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
อ่า
ขอต้อนรับสู่โซนฟอสซิลไดโนเสาร์แห่งหุบเขาภูเวียงครับ ผมและผู้ช่วยจะพาไปลุยขุดไดโนเสาร์ณหุบเขาภูเวียงกัน
ไปกันเลย
เชิญ
เย้ ไป
ทริคการเดินทางวันนี้นะครับผมมีตัวช่วยดีๆในการเดินทางช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ครับกับนี่เลยแอปพลิเคชันท่องทางหลวง Trips on Thai Highway ตัวช่วยนักเดินทางที่มีฟังก์ชันครอบคลุมข้อมูลสภาพการจราจรโดยสามารถตรวจสอบเส้นทางแบบเรียลไทม์รวมถึงค้นหาจุดที่ตั้งและรายละเอียดข้อมูลการให้บริการต่างๆของกรมทางหลวงด้วยครับแต่ถ้าใช้เดินทางได้สะดวกง่ายและชีวิตก็มีความสุขได้มากขึ้นก็ต้องใช้ช่องทาง M-Flow ซึ่งคุ้มค่ามากๆเลยครับเพราะว่าตอนนี้ M-Flow มีโปรโมชั่นดีๆมาบอกกันโดยเฉพาะใครนะครับที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก M-Flow เพียงแค่สมัครวันนี้ผ่าน Line Official Account รับไปเลยครับกับ e-คูปองมูลค่า 60 บาทฟรีๆเพื่อซื้อสินค้าที่ 7-Eleven ทุกสาขาตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมจนถึง 30 กันยายน 2565 หรือจนกว่าสิทธิ์จะหมดครับหรือจะสมัครสมาชิกแบบเต็มรูปแบบก็รับไปเลยนะครับส่วนลด 20% ทุกเที่ยวครับโปรโมชั่นด่วนจำนวนจำกัดรีบสมัครก่อนสิทธิ์หมดกันด้วยนะครับ
เวลาที่เรามาห้องนี้เราจะได้รู้จักเรียนรู้อะไรบ้างครับ
อ๋อจริงๆแล้วชิ้นนี้ถือว่าเป็นตำนานการพบไดโนเสาร์ในเมืองไทยเลยนะครับ
เป็นชิ้นแรกในประเทศไทยของเรา
ใช่ครับใช่ครับชิ้นแรกแล้วของจริงด้วยเข้ามาสำรวจบริเวณภูประตูตีหมาเทือกเขาภูเวียง
ครับ อืม
พอผู้เชี่ยวชาญเขาดูแล้วปรากฏว่ามันเป็นฟอสซิลของพวกโซโลพอดคือกลุ่มไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่
โอ
จากนั้นก็ตำนานการค้นพบไดโนเสาร์ที่ภูเวียงประเทศไทยก็เกิดขึ้น
้ โอ้
พอเจอชิ้นแรกหลังจากมีงานวิจัยออกมาว่ามันเป็นไดโนเสาร์ใช่ไหมครับแล้วก็จัดทีมสำรวจร่วมกันระหว่างไทยและฝรั่งเศสขึ้นนะครับอย่างที่เห็นในรูปนี้
ครับผม
เป็นกระดูกที่เราไปทำการศึกษาร่วมกับโซโลพอดทั่วโลก พอไม่เหมือนกับใครที่ใดเลยก็เลยตั้งชื่อใหม่โดยใช้ชื่อสถานที่ค้นพบก็เลยชื่อภูเวียงโกซอรัส
แล้วก็มาหลุมที่9 แล้วอันนี้
หลุมที่ 9 นี้ล่าสุดที่มีขุดเป็นบรรพบุรุษของไทแรนโนซอรัสหรือทีเล็กอเมริกาเนี่ยครับเขาจะเจอฟอสซิลของเจ้าไทแรนโนซอรัสเนี่ยเคยมีชีวิตอยู่ช่วงประมาณ
ครับ
70-65 ล้านปีแต่พอมาเจอทีเล็กในเมืองไทยเรามัน130 ล้านปี
เฮ้ยมันเก่ากว่านี่
เขาก็เลยสันนิษฐานว่าบรรพบุรุษทีเล็กหรือไทแรนโนซอรัสอาจจะเกิดที่เอเชียหรือประเทศไทยหรือไม่
เฮ้ย ตรงนี้เนี่ยจัดว่าเป็นไฮไลท์ของโซนนี้เลยตรงนี้คืออะไรครับพี่บอม
ใช่ครับอันนี้เป็นฟอสซิลต้นแบบของไดโนเสาร์สกุลใหม่ของโลกที่พบที่ภูเวียงและประเทศไทยครับ
อ๋อเป็นฟอสซิลเป็นของจริงด้วย
เป็นของจริงด้วยครับ ใช่ครับมีทั้งกระดูกหัวไหล่กระดูกสันหลังแล้วก็กระดูกขาท่อนใหญ่ๆนะครับ
โอ้โห
หากทั่วโลกมีการค้นพบไดโนเสาร์พวกกลุ่มโซโลพอดคือไดโนเสาร์กินพืชจะต้องมาศึกษาเปรียบเทียบกับของเราว่าเหมือนหรือแตกต่างหรือไม่
อ๋อบางทีต้องกลับมาศึกษาที่ประเทศเราเนี่ยที่ภูเวียงนี่ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวจำลองขึ้นมาเมื่อเอามาประติดประต่อกันแล้วเนี่ยมันจะเป็นรูปร่างยังไงซึ่งมันเป็นไดโนเสาร์กินพืชภูเวียงมันจะมีความยาวถึง15 เมตรด้วยกัน ใหญ่มากโอ้โหนี่คือแค่ขาของเขานะแล้วยังมีคอ ลำตัวที่ใหญ่โตอีกโอ้โหอันนี้ก็เป็นการบ่งบอกได้อย่างหนึ่งนะว่ากินพืชอย่างเดียวไม่ได้ผอมนะ ขนาดกินพืชอย่างเดียวยังตัวใหญ่อ้วนได้เลยนะ
ห้องเก็บตัวอย่างฟอสซิลจากหลายๆที่ทั้งของอีสานนะครับ
อ๋ออันนี้ก็คือของจริงเลยป่ะครับ
อันนี้ของจริงทั้งหมดครับแล้วก็เป็นห้องอนุรักษ์ตัวอย่างฟอสซิลนะครับ
โอ้ Exclusive มากๆเฉพาะรายการของเราจะพาเข้าไปดูว่าเวลาที่เจอฟอสซิลเราจะมีการศึกษาเรียนรู้วิจัยยังไงบ้าง
ใช่ครับนักบรรพชีวินเขากำลังทำการอนุรักษ์ตัวอย่างฟอสซิลที่มีหินติดอยู่แล้วเขาก็จะพยายามเอาหินนั้นออกจากฟอสซิลจะลองดูไหม
พาผมไปดูได้ไหม เฮ้ยผมทำได้เหรอครับพี่อ้อม
ลองเรื่องนั้น
เฮ้ยผมทำได้จริงเหรอแล้วของมันจะไม่พังเหรอครับ
จริงเอา ไม่เป็นไร กดลงไปฮะ
โอ้ เรียนรู้ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยพี่ป้อมจะพาผมไปดูตรงไหนในห้องอีกไหมครับ
เรามีกิจกรรม โรงเรียนฝึกนักล่าไดโนเสาร์แห่งประเทศไทย
โรงเรียนฝึกนักล่าไดโนเสาร์แห่งประเทศไทย
เราจำลองหุบเขาภูเวียงไว้อีก
เฮ้ย
ที่หนึ่งนะครับเป็นโรงเรียนฝึกนักล่าไดโนเสาร์โดยเฉพาะ
ได้เลยฮะ ก่อนที่เราจะไปเวิร์กช็อปกันเนี่ยผมจะขอแวบไปดูสวนไดโนเสาร์แป๊บนึงก่อนครับ
ได้ครับผม
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาถึงอีกหนึ่งจุดที่ถือว่าเป็นไฮไลท์สวนไดโนเสาร์ซึ่งที่นี่จะมีการจำลองไดโนเสาร์มีเสียงมีปากการขยับเขยื้อนได้ให้เรารู้สึกเหมือนว่าเมื่อก่อนหลายพันล้านปีที่มีไดโนเสาร์อยู่ในภูเวียงหน้าตาและบรรยากาศเป็นยังไง โอ้เราเข้ามาก็จะเจอสยามโมไทรานัสอีสานเอนซิสตัวใหญ่มากซึ่งเป็นสัตว์กินเนื้อ นี่ตัวนี้แหละที่เจอภูเวียงโกซอรัสสิริธรเน นี่ เราเดินออกมาโซนด้านนอกแล้วนะครับเพื่อจะมาทำกิจกรรมโรงเรียนฝึกนักล่าไดโนเสาร์พี่ป้อมรออยู่แล้วแล้วเราก็จะมีนักล่าตัวน้อยมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยตามมาเลย พี่ป้อมครับผมพร้อมจะฝึกนักล่ากับน้องๆแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยฮะ
ครับยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนฝึกนักล่าไดโนเสาร์แห่งประเทศไทยครับ
เย้
เด็กๆเชิญครับเรานักล่าไดโนเสาร์เชิญครับ
มาแล้ว
รู้ไหมว่าไดโนเสาร์คืออะไรครับ
กระปวงครับกระปวงครับ
อะไรลูก
ไดโนเสาร์คือกระป๋อม
อ้าวเห็นไหม
<laughs>
จริงๆแล้วไดโนเสาร์คือกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานที่อยู่บนบกครับแล้วก็อ้อกลูกเป็นไข่ด้วยผู้ช่วยของผมจะแจกอุปกรณ์พร้อมสาธิตวิธีการขุดไดโนเสาร์กัน
อ๋อ โอ โหมันดูหนักเหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วอย่างนี้ น้องๆจะถือไหวไหมครับ โอ้หนักเหมือนกันนะเนี่ยลองถือ เอ้ยโอ้โห
โอ้โห
เด็กคนนี้มีแวว เด็กคนนี้มีแวว
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเดี๋ยวผมและผู้ช่วยจะพาไปลุยขุดไดโนเสาร์ณหุบเขาภูเวียงกัน
ไปกันเลย
เชิญ
เย้ ไป
สายแปลงปัดไล่ตามแนวกระดูกไปของจำลองที่เราเอามาให้ขุดนี้กับของจริงจะเหมือนกันทุกอย่างครับ
โอ้โห โอ้
จะผิดตรงที่วัสดุเท่านั้นเองอันนั้น
อ๋อเท่ากับว่าเหมือนเราได้ฝึกหาของจริงเลย
ใช่ครับ
นี่ผมไม่ขุดแล้วครับผมงัดมันขึ้นมาเลย
นักเรียนทุกคนทำได้ดีมากที่สามารถขุดค้นพบซากไดโนเสาร์กันทุกคนผมขอชื่นชมจากใจจริงและขอประกาศอย่างเป็นทางการว่าทุกคนสำเร็จเป็นนักล่าไดโนเสาร์แห่งหุบเขาภูเวียงแล้วครับ
เย้ ครูครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่กำลังชมอยู่เขาอยากจะมาเรียนรู้อยากจะมาทำกิจกรรมเป็นนักล่าไดโนเสาร์เหมือนน้องๆและผมบ้างเนี่ยเขาต้องทำยังไงบ้างครับ
ติดต่อมาที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์หรือว่าศูนย์ศึกษาวิจัยและพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ ที่อำเภอเวียงเก่าของเราแห่งนี้นะครับ
ขอบคุณครูป้อมและครูน้ำฝนมากๆเลยครับวันนี้แล้วก็ขอบคุณน้องๆด้วยแต่ว่าวันนี้กิจกรรมเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลุยบ่อเกลือกันต่อไปกันเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลย ไป ร้อนจริงๆเลย ตอนนี้เนี่ยผมพามาเที่ยววิถีชุมชนบ้านบ่อนะครับ ที่นี่เป็นบ่อเกลือไดโนเสาร์ที่เก่าแก่กว่า 200 กว่าปี วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชน จะได้ทำกิจกรรมกับชาวบ้าน เดี๋ยวเราไปเจอผู้นำชุมชนที่นี่ ไปกันเลย และตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์แดงสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อยากให้อาจารย์แดงเล่าถึงประวัติความเป็นมาคร่าวๆของบ่อเกลือแห่งนี้ให้เราฟังหน่อยครับ
ตรงนี้ ในช่วงที่หลังจากที่กรุงศรีอยุธยาแตก มาสมัยกรุงธนบุรี พื้นที่ตรงนี้ก็ถูกตั้งเมืองขึ้นมา จะมีชุมชนที่อยู่เป็นชุมชนที่อยู่ในภูนี้ทั้งหมดจะมาต้มอยู่ริมหนองตรงนี้ประมาณสัก 30-40 กลุ่ม ไม่ใช่น้อยๆนะฮะ
เยอะมากเลย
เยอะมากจนกระทั่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านได้ประกาศในพื้นที่ เวียงเก่าและพื้นที่ภูเวียงเป็นพื้นที่ของอุทยานธรณีขอนแก่น เกลือมันมีความเกี่ยวพันกับคำว่าอุทยานธรณีก็ตรงที่ว่ามันไปสืบสานสัมพันธ์กับไอ้เจ้าตัวไดโนเสาร์ทั้ง5สายพันธุ์ที่เจออยู่ที่นี่
ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลย
เชื่อมโยงกันหมดฮะเกลือตัวนี้เป็นเกลือสินเธาว์ต้มสุกเนาะกินเกลือที่นี่1เกล็ดนั้นจะมีอายุยืน1ปี
งั้นเดี๋ยวผมกิน17
คุณก็อยู่ได้อีก10ปี
ครับแล้วผมก็ตาย
ไม่ตาย บวกไปได้เรื่อยๆ
และตอนนี้อยู่กับคุณตาประสาทสวัสดีครับคุณตาคุณตาจะเป็นผู้ที่สอนเราต้มเกลือครับคุณตา
สวัสดีครับ ครับ เริ่มต้นไปขูดมาครับคือหน้าของดิน
เอาหน้าดินเลยครับ
ครับหน้าดินมาก็หมักก็จะหมักเอาความเค็มของมันนี่
พอเราหมักเสร็จแล้วเราทำยังไงกับเขาต่อ
หมักเสร็จแล้วประมาณจะ
กี่วันพ่อ
8 ถึง 10 ชั่วโมงเราก็มาเอาน้ำนี่ลงไปในอ่างมีน้ำกรองด้วยไม่ให้ดินให้ฝุ่นอะไรลงไปเป็นเม็ดเดียวเอาน้ำจากโอ่งมาต้มตรงนี้ก็ประมาณ3 ชั่วโมงพอมันเป็นเกลือได้มันก็ตักเอาจากน้ำขึ้นมา
อ๋อ
เกลือมันจะตกผลึกไปดูข้างล่าง
มันจะอยู่ข้างล่างเป็นก้อนแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้ พ่ออยากไดโนเสาร์ปะ
พ่ออยากไดโนเสาร์ปะ
สุกมากเลย อร่อยมากเลยนะ
เค็ม ก็มันเป็นเกลือนะ พ่อประสาทส่งผมมาอยู่ station การทำไข่เค็มสวัสดีครับพี่แก้วตาพ
สวัสี่ดีค่ะ
แก้วตาจะเป็นผู้ที่เล่าให้ฟังว่าทำยังไงนี่ก็จะเป็นหน้าตาไข่เค็มที่เสร็จแล้ว
แซ่บนัวเฉพาะถิ่นนะคะค่ะ
เราเริ่มต้นทำกันยังไงดีครับพี่แก้วตา
เริ่มต้นจากล้างไข่ให้สะอาด
คือเอาเหมือนสกอตไบรท์มาขัดเปลือกไข่ให้ไข่มันสะอาดก่อน
ผึ่งลมให้แห้งนะคะ
ผึ่งลม
เนี่ยเขาจะคลุก
เฮ้ย
จะคลุกดินจะคลุกดินขี้ทาค่ะ
แล้วไอ้ดินขี้ทาที่ไปตักมาจากตรงนู้น
จ้ะดินเค็มค่ะ
อ๋อ
คลุกดินโดยใช้ปริมาณน้ำที่พอเหมาะ
อันนี้ก็คือดินขี้ทาเนี่ยที่ พ่อประสาทเอาไปต้ม
ใช
จนมันเป็นเก่ลือแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราเปลี่ยนจากเราไม่ต้มเราเอามาพอกไข่จนทำเป็นไข่เค็มได้
ใช่ค่ะ ใช่
อันนั้นคืออะไรครับแม่
แกบดำเขาจะช่วยรักษาความชื้นนะคะให้อยู่กับเนื้อดินจนกว่าความเค็มเนี่ยจะซึมเข้าไปในไข่
แล้วเราก็ทิ้งไว้กี่วันนะครับแม่
22-23 วันนี้คือไข่เค็มเต็มที่30 วันคือทานได้อร่อยแล้วก็นัว
อ๋อมันก็จะออกมาหน้าตาที่ผมให้ดูในตอนแรก
ค่ะ
30 วันที่สามารถจะไปทำน้ำพริกไข่เค็มได้แต่เราจะไปลองทำ น้ำพริกไข่เค็มกันใช่ไหม อันนี้เราชิมได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
หอมมากเลย
ถ้ากินกับข้าวเหนียวยิ่งอร่อยนะคะ <laughs> ลอง
ข้าวเหนียวได้ค่ะ
โอ้โหอร่อยมากเลยคืออันเนี้ยน้ำพริกไข่เค็มอ่ะ ด้วยความที่เครื่องปรุงนะเราใส่ทั้งพริกทั้งน้ำมะขามเปียก
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บด้วย
ตาลปี๊บ
มันแบบมีรสเผ็ดรสเปรี้ยวรสหวานแล้วพอเจอไข่แดงเค็มอ่ะที่เขายีจนมันนัวมันเลยมีความมันเค็มแล้วก็หวานแล้วก็เปรี้ยวในคราวเดียวกันกินกับข้าวเหนียวนุ่มๆร้อนๆ เข้ามาโอ้โหแล้วขาย25 บาทกระปุกหนึ่งขายได้ไงแม่ไปขึ้นราคาเลยอร่อยขนาดนี้
ค่ะมีออเดอร์อยู่200แล้วค่ะ
200 กระปุก
200 บาท
โอ้สวยงามมากแล้วเราก็มาปิดท้ายด้วยความสวยงามทางธรรมชาติของบ่อเกลือที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้ครับวันนี้ผมถือว่าสนุกสนานมากเริ่มต้นตั้งแต่ตอนเช้านะครับเราไปที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงเราได้เรียนรู้ทั้งธรณีวิทยาธรรมชาติวิทยาเป็นที่ที่สามารถให้เด็กๆเนี่ยสนุกสนานไปกับการเดินดูไดโนเสาร์และผมก็พามาเที่ยววิถีชุมชนที่มีความเชื่อมโยงกับไดโนเสาร์ที่เป็นบ่อเกลือเป็นเกลือไดโนเสาร์มาลองทำอาหารกับแม่ๆไม่ว่าจะเป็นไข่เค็มหรือว่าน้ำพริกไข่เค็มที่แสนอร่อยของที่นี่อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าทั้งวันผมใช้ค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่รายรับรายจ่ายขึ้นมาเลย นี่คือรายจ่ายของภาคอีสานขอนแก่นตลอดทั้งวันสนุกมากแต่ถ้าอยากติดตามรายการของเราทำยังไงครับ มาแล้วนี่คือ QR code หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาสแกนเลยครับเพราะว่ามันจะเด้งไปที่แฟนเพจ Facebook เที่ยวไม่ซ้ำทางเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าผมโจอี้และรายการของเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้ผมขอส่งท้ายทุกคนด้วยความสวยงามของบ่อเกลือของจังหวัดขอนแก่นแห่งนี้ครับ ขอขอบคุณ บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กัฟ
Amarin Tiwi.